อ่าบอลก๊อกวาล์วหรือว่าก๊อกน้ำที่เราเจอกันทั่วๆไป อ่าส่วนประกอบมันก็จะมี มีเสื้อ อ่าเสื้อวาล์ว มี ก้านปิดเปิดวาล์ว มีน็อตล็อก อ่าที่เราเห็น ข่าวตรงนี้ อ่า โดยที่ก้าน ไอ้ก้านหมุนว่า ก้านปิดเปิดเนี่ย มันจะทนยึดด้วย ตัวน็อตล็อก ให้ไปติดกับ ก้านวาล์วด้านในโดยที่ตัว ตัวด้านหมุนเนี้ยมันจะมีบ่า ไว้เวลาเปิดสุดมันจะไปล็อกชนเลย เลยของเสื้อ เวลาปิดอ่าเนี่ยปิดชนละดึงไม่ได้ละอ่านี่ เลยที่วางเกะบ่าที่วางเกะนี่เลย นี่น็อตล็อก อ่านี่ ก้านวาล์ว อ่า อันนี้เสื้อ เสื้อก็จะแยกเป็นด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าคือ ทางออก ทางเข้า ทางเข้าก็จะมีเกลียวต่อกับท่อระบบท่อ ทำเป็นเหลี่ยมใช้ประแจขัน ในการยึดตัวตัววาล์วเข้าไป ทีนี้เรามาถอดกัน มาดูด้านหลังก่อน นะก็มีเกลียว สำหรับยึดติดกับเสื้อเสื้อด้านหน้า อ่ามีประเก็น เกนสนอยู่ อ่าแล้วมาเราจะเจอ ตัววาล์ว ที่เขาเรียกว่าบอลวาล์วคือลักษณะเป็น คล้ายๆลูกบอล อันนี้คือ ลักษณะปิด เปิดก็คือ จะหมุน มีช่อง เดี๋ยวตอนผ่ากันแล้วกันดูจะผ่าให้ดูอ่าเดี๋ยวออกมา วาล์ว มีช่องทาง ตอนเราเปิด ของเหลวจะผ่านนี้เข้าไป ตรงนี้เป็น บ่าสำหรับ ต่อกับ ก้านวาล์วในการปิดเปิด ต่อมาคือก้านวาล์วตัวนี้ เกลียวนี้คือยึดกับ ล็อก ตัว ก้านปิดเปิด เดี๋ยวเรามาถอดนะ ตัวนี้คือดันลงไปได้เลยอ่ะอ่าดูละ อ่า ก้านวาล์ว อ่าก็จะมีลิงอยู่ ด้านล่างก็จะทำเป็น เป็นบาร์ไว้ตัวนี้สวมกับ อ่าวาล์วแบบนี้ ตัวบาร์ด้านบนก็จะเข้าไปที่ตัว ล็อก กับด้านบน ก้านบน อ่า นี้ ด้านในของเสื้อ ด้านหน้าจะมีเห็นขาวๆนะนั่นคือ อ่าประเก็น โอเคเดี๋ยวเราว่าผ่าดูแล้วกันนะ อืมนี่คือบอลก๊อกเปล่า อืม ก็จะมีเสื้อ มีตัววาล์วเสื้อด้านหลังก้านวาล์วก้านในก้านวาล์วก็จะมีลิงอยู่ มีก้านหมุนหรือว่าตัวปิดเปิดมีน็อตล็อก ข้ามปิดเปิด